สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวกาฬสินธุ์เขตหก อำเภอกุชินารายณ์เขาวงนาคูทุกท่านครับ วันนี้ผมอยากจะมาแนะนำตัวกับพี่น้องให้เราได้ใกล้ชิดได้รู้จักกันมากขึ้น ด้านหลังนี้ก็คือบ้านของผมเอง นะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักว่าบ้านอยู่ไสเพื่ออยากไปยามใจไปมาหาสู่กันอยากมาเยี่ยมมายามกันเนาะครับ บ้านผมหลังนี้บ้านของผมเองครับ อยู่ที่บ้านโพนนาดี ตำบลหนองผืออำเภอเขาวงครับพี่น้องครับอันนี้คือบ้านของผมเองครับ ส่วน หลังนี้ครับหลังนี้เป็นบ้านของคุณพ่อคุณแม่ผมเอง อยู่บ้านโพนนาดีคือกันแล้วก็อยู่ในบริเวณอาณาเขตเดียวกันนี่แหละมีบ่อป่ามีสวนมีหน้าอยู่ด้วยกัน คันผู้ใดทั้งไกลทั้งไกลมากก็ถามหา เพิ่นฮู้จักหมดแหละครับในเขตนี้ฮู้จักกันหมดในบ้านโพนนาดีนะก็ถามหาบ้านอาจารย์พิพัฒน์พ่อผมนะหมอกิ่งแก้วเนาะ คันถามบ้านผมกับบ้านดรอิสระกับคุณหมอพิสมัย ทุกคนฮู้จักหมดครับบอกได้ครับอยู่กลางทุ่งนาผู้เดียวหลังทรงไทยกลางทุ่งนาครับ พี่น้องครับ ที่ผมอยากจะแนะนำบ้านให้ฮู้จักนี่เนาะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือคันแขกไปไผมาไผอยากมาเยี่ยมมายามมา ปรึกษาหารือมาคุยหยังกันก็มาได้ครับ แต่ผมอยากจะเรียนพี่น้องว่าจังซี่เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย ผมค่อนข้างจะภารกิจรัดพันตัวหลายครับพี่น้องพันตัวหลายเพราะว่าหยังเพราะว่าตัวผมเองนะผมจบปริญญาเอกทางด้านการท่องเที่ยวครับ อย่างที่พี่น้องทราบดีแล้วว่าตอนนี้รัฐบาลไทยเฮาก็ได้เปิดประเทศแล้วเพราะว่าหยังเพราะว่าวิกฤตเศรษฐกิจจากโควิดเนี่ยเฮ็ดเฮาง่อมอย่างหนักเลยครับได้รับบาดเจ็บสาหัสอีหลีนะครับเฮาไปกู้จนบ่เหลือหยังให้กู้แล้วครับตอนนี้รายได้เฮาบ่มีเลย เฮาจำเป็นต้องเปิดประเทศเพื่อเอาเงินตราต่างประเทศเข้ามา แล้วก็อุตสาหกรรมท่องเที่ยวการท่องเที่ยวเนี่ยคือแหล่งรายได้สำคัญของเราเลย เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เมื่อเขาเปิดประเทศแล้วผู้ที่มีความรู้ผู้ที่ได้รับการฝึกมาทางด้านการท่องเที่ยว ต้องออกมาซอยกันสู้คนทั่วประเทศครับตัวผมเองกะ ผมถึงเรียนเลยว่าผมค่อนข้างยุ่งอีหลีช่วงนี้นะจักสิได้อยู่หม่องใดของประเทศครับวันธรรมดา วันจันทร์ฮอดวันศุกร์นี่ผมบอกบ่ได้เลยว่าอยู่หม่องใด ภารกิจอยู่หม่องใดก็ต้องได้ไปคำใสก็นอนนั่นนั่งเครื่องบินไปทั่วประเทศหรือจักสิอยู่หม่องใดของโลกก็บ่ฮู้คือกันคันเขาสั่งให้ไปหม่องใดผมก็ต้องไปหม่องนั้นครับพี่น้องครับ แต่พี่น้องบ่ต้องกังวลว่าสิต่อผมบ่ได้ว่าสิเข้าหาบ่ได้สิมีภารกิจมีงานมีหยังสิมาคุยมาหารือนำบ่ได้ครับเพราะว่าผมเนี่ยสิกลับมาบ้านประมาณเสาร์อาทิตย์ผมจะกลับทุกเสาร์อาทิตย์แหละคันบ่ติดขัดอีหยังนะ ผมมาตลอดเนาะเพราะว่ามาดูแลคุณพ่อคุณแม่มาดูแลให้หน้าเจ้าของมีคอกงัวมีหยังอยู่นี่หลายอยู่เนาะครับก็ได้เที่ยวมาทุกเสาร์อาทิตย์คันผมบ่ได้นอนอยู่บ้านเขาวงผมก็มีบ้านอีกหลังนึงอยู่บัวขาวอยู่บ้านเราใหญ่ครับ อ่าถามหาแถวนั้นก็ถามว่าบ้านยายปั่นแก้วอยู่ไสเห็นเป็นน้าสาวผมเองปั๊มน้ำมันในเติ้ลนะครับอยู่แถวหน้าวัดเหนือเนาะครับคันผมมานอนอยู่เขาวงผมก็นอนบัวขาวกับอยู่บ้านเราแหละครับ ก็โทรหากันได้แต่พี่น้องบ่ต้องกังวลเด้อครับว่าถึงผมสิอยู่หม่องใดในโลกนี้นะครับคันติดภารกิจสมัยนี้พี่น้องครับ สมัยนี้มันเป็นยุคดิจิตอลแล้วครับ มันเป็นยุคควอนตัม มันบ่แม่นสมัยโบราณที่จะผู้บ่าวผู้สาวจีบกันเขียนจดหมายฝากไปรษณีย์เนาะสมัยนี้มันเราเข้าถึงกันได้หมดแล้วเทคโนโลยีการสื่อสารพี่น้องครับผมจะขึ้นให้พี่น้องเบิงอันนี้คือ Facebook ของผมพี่น้องเข้าไปหาในคำนี้ใน Facebook ได้เลยนะ Facebook Fanpage ของผม พี่น้องพิมพ์เข้ามานี่จาก Facebook ของพี่น้องพี่น้องจะเด้งมาหาผมได้เลย ผมมี ไลน์ ผมมีเบอร์โทรผมมี YouTube Channel พี่น้องครับพี่น้องไม่ต้องกังวลถึงเฮาสิอยู่กันคนละฟากโลก เราติดต่อกันได้แบบเรียลไทม์ทุกวินาทีครับพี่น้องคุยเห็นหน้ากันได้ตลอดเฮาสามารถวิดีโอคอลใน ไลน์ ใน Facebook ใน YouTube ได้ นะครับผมเตรียมข้อมูลทั้งหมดใน YouTube เกิดจะมีกิจกรรมต่างๆที่ผมไปเฮ็ดมา เพราะฉะนั้นผมอยากเรียนพี่น้องว่าบ่ต้องกังวลบ่ต้องห่วงว่าสิติดต่อผมบ่ได้ โทรศัพท์ผมไม่เคยปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ผมมีสำนักงานอยู่ในเขตของเฮาผมมีคณะทำงานอยู่ในเขตของเฮาผมมีทีมงานของผมถึงโตผมมาเองบ่ได้แต่คนของผม standby ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเข้าไปทุกปัญหาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ครับตัวผมเองพี่น้องก็คุยโดยตรงกับผมได้เลยครับบ่ต้องผ่านผู้ใดนะครับพี่น้องเข้าไปที่ Facebook ผมครับเข้าไปที่ Facebook Fanpage เข้าไปที่ ไลน์ เข้าไปที่ YouTube ระยะทางไม่สามารถปิดกั้นเราได้ไม่มีอุปสรรคอะไรขวางกั้นระหว่างเราได้เราต่อตรงถึงกันได้ตลอดผมอยากเรียนพี่น้องตรงนี้ครับบ่ต้องกังวลเรื่องระยะทางครับเพราะผมต้องขอโทษอีหลีว่า มันต้องซอยชาติเรื่องการท่องเที่ยวผมภารกิจผมหลายอีหลีครับช่วงนี้แต่ว่าเราจะไม่เหินห่างกันด้วยเทคโนโลยีขอบคุณหลายครับพี่น้องครับสวัสดีครับ